สวัสดีค่ะ สวัสดีนะคะ ยินดีต้อนรับทุกท่านนะคะ เข้าสู่ครอบครัวน้องบ่อพลอย Family นะคะออเดอร์เช้าของเรานะคะ วันนี้เรามาป้อนกล้วยนะคะ ให้กับน้องๆนะคะออเดอร์ที่เหลือเมื่อวานนะคะ28หวีนะคะวันนี้เราก็เช้านี้นะคะ เราก็จะเอามาป้อนให้กับลูกๆนะคะ พร้อมหน้าพร้อมตานะคะอ่ะ6 4 24อ่ะป้อนไปก่อนนะคะ เชือกละ6หวี เชือกละ6หวีนะคะ เชือกละ6หวี พี่ออมทองใจเย็นๆลูกได้ทานได้ทานขอบคุณค่าก่อนเลยจ้าสวยๆยังไงคะจ้าสวยๆเออโหน่ารักอ่ะส่งอ่ะ4หวีแล้วนะคะ อยู่กับพ่อควาน4หวี อ่ะจะได้นะคะ ให้กินนะคะ เชือกละ6หวีก่อนนะคะ6 4 24นะคะ แล้วเหลืออีก4หวีเดี๋ยวเราค่อยเฉลี่ยเฉลยนะคะ ว่าจะให้เชือกไหนนะคะอ่ะป้อนไปทีละเชือกนะคะ โอ้อ่ะ ของพี่ ออมทองครบแล้วนะคะ6หวีนะคะอ่ะมาเชือกไหนอีกอันนั้นกี่หวี3หวีโอเค อ่ะพี่บัว เจียงตู้หรือเปล่า เจียงกูจีเลยจีเลยละคิงทาย อ่ะทางนี้ของพี่บัวทอง3หวีแล้วนะคะเอามาให้พี่บัวแล้วก็ได้พี่ปาล์มอ่ะ6หวีเลยโอเคนะคะ6หวีอ่ะของคุณตากี่หวีคะ4หวีนะคะ ให้พี่บัวทองเลย อ่ะ โอ้ตื่นเช้ามาหน้าไม่ล้างฟันไม่แปรงนะคะ ได้กินกล้วยเลยนะคะ กล้วยหวานๆนะคะ อ่ะพี่ออมทองอ่ะทานหมดแล้วนะคะ6หวีนะคะ พี่ออมทองนะคะ โอ้โหหวานๆกันแต่เช้าเลยนะคะ วันนี้ อร่อยไหมครับพี่บัว แก้มยุ้ยแล้วนะคะ อันนี้ของพี่บัวทองค่ะครบแล้วนะคะ พี่บัวทองโอ้ยดูนางหนีบไว้อีกแล้วนะคะ ขนายนะคะ ใช้ขนายเป็นประโยชน์มากๆนะคะหนีบไว้อีกแล้วดูน้องเล็กโยกใหญ่เลยนะคะ เมื่อไหร่จะถึงคิวนางนะคะอ่ะพี่บัวทองนะคะ อ่ะเห็นแล้วเห็นแล้วอ่ะ เอาวางไว้ตรงหญ้าก็ได้ไม่เป็นไร บนหญ้าโอเคนะคะ ของพี่บัวทอง เพราะว่านางทานไม่ทันนะคะ <laughs> อันนี้กี่หวีคะ4หวีโอเคค่ะ คุณแม่บอกเงินนะคะ คุณแม่บอกเงินนะคะ โอ้โหพี่บัวกินนานๆเลย กินนานๆเลย อ่ะ โอเคอ่ะคุณแม่บอกเงินนะคะ คุณแม่บอกเงิน โอ้6 6 36คุณแม่คิดผิดนะคะเอาไม่เป็นไรนะคะเดี๋ยวเอามาป้อนให้กับลูกอีกนะคะเอามาอีก4หวีนะคะเพราะว่า ของน้องเล็กนะคะทานอยู่นะคะ น้องเล็กทานไปแล้ว1หวีหมดไปแล้ว1หวีนะคะเด็กหญิงบัวพลอยหมดไป1หวีแล้วนะคะ
ใจเรา
กินก่อนลูก เอาพี่เปิ้ลเอากระมังมาใส่ก็ได้เร็ว กินก่อนนะคะดูนะคะหน้ายังไม่ทันแปลงเลยนะเอา หน้ายังไม่ล้างฟันยังไม่แปลงนะคะ <laughs> มอมแมมนะคะเพราะว่าล่องลอยนะคะล้มตัวลงนอนนะคะ
เริ่มต้นตัวมือ
โอ้โห ทั้งกินทั้งโยกเหลือคุณยายนะคะนอกนั้นได้ทานกันหมดแล้วนะคะได้ทานกันหมดแล้ว คุณแม่คิดกล้วยผิดนะคะ6 4 24ที่จริงต้องได้ทานเชือกละ4หวี ป้อนไป6หวี ป้อนไปอันนี้หวีที่2นะคะหวีที่2ของน้องนะคะ หวีที่2หวีที่2นะคะ นานลากกะละมังไปเองเลย หวีที่3นะคะของเด็กหญิงบัวพลอยนะคะ หวีที่3หวีที่4โอ้ลากไปไหนลูกไปหวีที่4หวีที่4 หวีที่ 4เร็ว
เออแต่งงานกินน้องจะยมไม่โนดีไม่ดี
หวีที่4
ไหน
หวีที่4แล้วนะคะ น้องพลอยจะได้ทาน5หวีนะคะ ของน้องพลอยให้5หวีนะคะเพราะว่าน้องยังตัวเล็กนะคะ จะให้เชือกอื่นนะคะ หวีที่5นะคะ
คิดไม่คิดหรอ
พี่ๆได้ทาน6หวีนะคะน้องพลอยได้ทาน5หวีนะคะ มาคุณยายคุณยายไปหวีแรกก่อนโอเคคุณยายวรรณานะคะคุณยายอินดี้ของเรานะคะหวีแรกนะคะอ้ำ
อืมจุด
อ้ำอ้ำอ้ำหวีที่2ของคุณยายวรรณานะคะโอ้คำใหญ่คำโตมากคุณยาย หวีที่3กอดไว้นะคะหวีที่3คุณยายกอดไว้นะคะอันนี้จะเห็นชัดมากเลยนะคะฝั่งที่คุณยายมองไม่เห็นนะคะสายตาฝั่งนี้นะคะอ้าวคุณยาย ยัง อันนี้หวีที่เท่าไหร่แล้ว1 2 3 4 4หวีแล้วนะคะ โอ้โหคุณยายโลภ <laughs> 5 หวีแล้วนะคะได้5หวีหันหน้าหนีแล้วนะคะ หันหน้าหนีแล้วคุณยายโอ้ทานหมดบอคุณยาย <laughs> กดไว้เลยนะคะคุณยายอินดี้นะคะ โอ้โห โอ้โหคุณแม่ทานแล้วค่ะคุณแม่ได้ไป6หวีแล้วนะคะอันนี้เหลือของคุณยายอีก1หวีนะคะ แม่จิมแถมไปอีกนะคะเช้านี้แถมไปอีกนะคะ พี่ๆได้ทานเชือกละ6หวีนะคะ น้องพลอยได้ทาน5หวีนะคะเพราะว่าคุณแม่คิดผิดนะคะ ดีนะเรารับกล้วยมาแต่เช้านะคะก็เลยได้แถมให้คุณยายอีกเลยนะคะ ก็พูดอยู่นะคะว่า6 4 24แต่บอกยังไงบอกว่าเชือกละ6หวีนะคะ <laughs> โอ้ยหนอ พูดผิดนะคะไม่เป็นไรช้างเรากินนะคะ โอ้โหคุณยายกอดแน่นๆเลยจ้ะ อ่ะคุณยายว่ายังไงสู้ไม่สู้ <laughs> อีก1หวีสุดท้ายคุณยายจ๋า1หวีสุดท้ายแล้วค่ะดูนะคะกดไว้แน่นๆเลยนะคะ โอ้โห ดูนะคะถ้ากอดกล้วยคุณยาย อือหือ <laughs> เพราะว่าสไตล์คุณยายวรรณาค่อนข้างจะทานช้านะคะ คุณยายก็จะทานไปเรื่อยๆนะคะ ทานไปเรื่อยๆ มาเหลือหวีสุดท้ายคุณยายจ๋านี่หวีสุดท้ายนะคะหวีสุดท้ายท้ายสุด คุณยายอร่อยใหญ่เลยนะคะ คุณยายอร่อยใหญ่เลย อ่ะ1ไลค์1แชร์1กำลังใจให้กับครอบครัวของน้องบ่อพลอยนะคะฝากกดติดตามกด Subscribe ให้ด้วยนะคะ เพื่อเป็นกำลังใจให้กับครอบครัวของน้องบ่อพลอย Family นะคะ เออเหอะ แซ่บแซ่บแต่เช้าเลยนะคะวันนี้ได้กินหวานๆแต่เช้าเลยนะคะ เออ ออเดอร์เช้านะคะออเดิร์ฟเช้านะคะ ขอบคุณนะคะขอบคุณแม่แม่ FC ของน้องบ่อพลอยทุกท่านนะคะที่ร่วมด้วยช่วยกันนะคะเมื่อวานนะคะปิดทั้งผลไม้รวมนะคะปิดทั้งกล้วยนะคะให้แม่จิมนะคะกล้วยเราก็แบ่งนะคะมาป้อนลูกๆนะคะช่วงเช้านะคะ โอ้ โอ้ โอ้หวีที่6นะคะ หวีที่6ของคุณยายวรรณานะคะเป็นอันว่าครบนะคะแม่แม่ขาคะแนนนะคะที่แม่แม่ส่งมาให้แม่จิ๋มนะคะน้องๆนะคะถึงมือน้องๆช้างทุกเชือกนะคะ เด็กๆของเราได้กินกันทุกเชือกนะคะ ส่วนน้องเล็ก <laughs> แอบกินเลยนะคะกลัวพี่เขาแย่งดูนะคะ หันกะละมังหนีนะคะพี่โบทองเลยนะคะดูนางกินนะคะ โอ้โห นี่นะคะดูนะคะ อ้ำโอ้โหอาย่อยอาย่อย อาย่อยนะคะอ่ะสำหรับ คลิปนี้นะคะก็ต้องขอพักความน่ารักนะคะของเด็กๆนะคะที่บ้านเปี่ยมสุขนะคะ ไว้เพียงเท่านี้นะคะ สำหรับคลิปนี้นะคะ สำหรับคลิปนี้นะคะก็ต้องขอพักความน่ารักนะคะของเด็กๆนะคะที่บ้านเปี่ยมสุขไว้เพียงเท่านี้นะคะ สำหรับคลิปนี้สวัสดีค่ะ